สำหรับชาวราศีเมษ ขอต้อนรับเข้าสู่พลัง แห่งดวงดาว อาจารย์เทพมังกรทองอภิมหาเศรษฐีวันนี้จะพาชาวราศีเมษเปิดประตูดวงชะตา เผยสิ่งที่ฟ้าลิขิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมอบ อะไรให้กับชาวราศีนี้ สำหรับคนที่โสด คุยกันอยู่ สำหรับคนที่มีคู่ แล้วมีปัญหากันอยู่ วันนี้เรื่องของความรักชาวราศีเมษ จะพังหรือจะปัง ใครรอดใครจะร่วงเพราะฉะนั้น ท่านใดเชื่อในเรื่องของพลังแห่งดวงดาวให้กดติดตามที่ราคา จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่าชาวราศีเมษ เป็นราศีแห่ง นักรบแห่งจักรราศี แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงนี้สัปดาห์นี้ ใครที่โสดอยู่แล้วได้เฝ้าพิษเพ่งเล็งแลตรงฝ้ากระแชงตะแคงคอยดูตามรูลำแพน เฝ้าชะแงแลชำเลืองต้องบอกว่า เสน่ห์มาตรึม เสน่ห์มาตรึมเสน่ห์มาแรงเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าให้อาบน้ำ ขอให้อาบน้ำปะแป้งรอชายหนุ่มคนนั้น อาบน้ำปะแป้งรอสาวเจ้าหล่อนคนนั้นได้ในช่วงสัปดาห์นี้จะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ จะทำให้ชาวราศีเมษจิตใจนี่มันอื้อมันเต้นแรงเต้นแรงคนนี้แม่งลุกลุกสู้ลุกสู้ เพราะฉะนั้น เรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอกันจาก ในเรื่องของอะไรการเดินทางการเดินทางหรือหมายความว่าชาวราศี นี้เนี่ย อาจจะไปคล้องแวะหรือ ไปมีความรู้สึก ดีๆกับคนที่อายุ มากกว่าหรือหมายความว่าเป็นคนที่สัมมาอาชีพดี เป็นคนที่ภูมิฐานเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ แต่อาจารย์ก็ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ย จับแม่งปี้เลยอาจารย์ ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่หมายความว่าการเจอกันในครั้งนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดความกระชุ่มกระชวยขึ้น มันจะทำให้เรามองเห็น อนาคตที่ชัดเจนขึ้น แล้วท่านใด ที่กำลังคบหาดูใจกับชาวต่างชาติอยู่ ไม่ว่าจะเป็นชาว ออสเตรเลีย ไม่ว่าจะเป็น ตุรกีไม่ว่าจะเป็นเลบานอนไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็แล้วแต่ต้องบอกว่าในช่วงนี้มันจะต่อกันแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่สิ่งที่อาจารย์เตือนเนี่ย มันมีในเรื่องของอะไรอาจารย์อาจารย์ มึงอย่าเตือนได้ไหมไอ้เฮียมึงขึ้นมาสวยใช่ไหมแต่อาจารย์ต้องบอกว่า มันมี เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่ามากกว่าสองคน สองเลยอาจารย์ อาจารย์พูดจริงพูดเล่นเนี่ยผมเนี่ย ชักว่าวมาสองปีแล้วนะ แต่อาจารย์ต้องบอกว่ามันก็มีอยู่กลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ เป็นเรื่องราว เขาอาจจะไม่ได้บอกอะไรเราตรงๆเขาอาจจะมีอะไรปิดบังเราอยู่ในเบื้องหลัง แต่ในเบื้องหลังนั้นมันอาจจะอยู่ในระหว่างที่เขาเรียกกำลังเคลียร์ปัญหากันอยู่ กำลังเคลียร์ในเรื่องของทรัพย์สินกำลังเคลียร์ในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มันจบ แล้วมันบังเอิญมาเจออีเมธพอดี เพราะฉะนั้น การละครั้งนี้ต้องบอกว่าชาวราศีเมษ ประตูแห่งชะตา เทวดาลงมาโปรด สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตรียมบางสิ่งบางอย่างหรือว่าเตรียมทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ชาวราศีเมษได้เจอเจอกับคนที่ใช่ คนที่ชอบและคนที่เขาเรียกว่าศีลเสมอกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการ คบใครก็แล้วแต่ จำไว้ว่าไม่มีการเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนี่เหี้ยเลย เหมือนกันนี่อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้น คนคนหนึ่งเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่ขาดหายไป แล้วก็อีกคนหนึ่ง มันกลับมีในสิ่งที่เราขาด ก็มาเติมกันไอ้หานี่ก็เช่นเดียวกันมันก็ขาดบางสิ่งบางอย่างแล้วเราก็เอาบางสิ่งบางอย่างของเราที่เรามีเนี่ยไปเติมเต็มให้กับไอ้เจ้าดอน หรือว่าเติมเต็มให้กับไอ้แฮร์รี่ มันก็จะเกิดความลงตัวขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องความรักต้องบอกว่านี่ จักรวาลกำลังส่งของขวัญชิ้นใหญ่ให้แก่ชาวราศีนี้เพราะฉะนั้นอาบน้ำอาบน้ำทาแป้งทาจักระแลเตรียมตัวเลยเดือนนี้ ยังไงก็แล้วแต่ไม่รอด นะแล้วท่านใดอยากจะดูดวง ส่วนตัวกับอาจารย์เนี่ย ก็แอดไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก หก สำหรับดูดวงโดยเฉพาะ ส่วนเรื่องของรายละเอียดค่าครูค่าวิชาเนี่ยก็อยู่ด้านล่าง ส่วนท่านใดอยากจะบูชากระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์เศรษฐีกระเป๋าสตางค์สุพิชยาก็ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปดอ่ะบอกราคาเลยจะได้ตัดสินใจกันเลยรุ่นคลาสสิก หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ส่วน ที่เห็นอยู่ในตู้นี้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ผ่านพิธีมหาเทวาพุทธาภิเษกปลุกเสก เขาเรียกว่าเอาแบบชั้นเลิศ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยใครที่อยากจะซื้อของขวัญให้คนที่เรารัก อยากจะซื้อให้กับ ผัวอยากจะซื้อให้กับเมียหรือว่าคนที่กำลังหมายปองอยู่ให้ซื้อกระเป๋าสตางค์เลยเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ มงเป็นมงคลมากๆนะเพราะฉะนั้นในเรื่องความรักเนี่ย ต้องบอกว่าบางคนอาจจะมีรสนิยมในเรื่องของคนอายุมากกว่า บางคนอาจจะชอบคนอายุน้อยกว่าแต่บอกนะว่ารักในครั้งนี้จะทำให้ชาวราศีเมษ ดวงดีขึ้น มันหมายความยังไงดีอาจารย์ต้องบอกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันทำให้เราเนี่ยติดแต่พอมีคนบางคนเข้ามาเสริมเราเนี่ยมันจะเกิดให้เกิดความโชคดีเพราะฉะนั้นในเรื่องการเดินทางเนี่ย จะทำให้ชาวราศีนี้เจอบางสิ่งบางอย่าง ที่เกิดความประทับใจนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะให้ระวังอีกสักนิดหนึ่งเป็นเรื่องของการสื่อสาร บางครั้งบางคราวเนี่ย เราอาจจะเป็นคนใจร้อนอาจจะอยากรู้ว่าเขาคิดยังไงกับเรากันแน่ เขาเอาจริงหรือเปล่าหรือเขาแค่มา แล้วเขาก็หายไป แต่ถ้าไพ่สิบถ้วยขึ้นมาไพ่ดีมิเตอร์ขึ้นมาหรือว่าไพ่แม่ขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องของการคบกันแล้วในช่วงระยะสั้นๆมันก็มีโอกาสที่จะเกิด ลูกเกิดเต้าได้ก็หมายความว่าต้องมีการ ซิดอุ้ย ต้องซิดอุ้ยกันนะใครที่อยากจะได้ลูกในช่วงนี้ขอให้จัดซอยเตียงสุดขอให้ยองยองซอยเข้าอาจารย์บอกเลยว่าจะไม่พลาด จะไม่พลาดการในครั้งนี้เอาเป็นว่าสำหรับท่านใดอยากจะ ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์แนะนำว่าจะเป็นองค์เทพ ที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะหรือจะเป็น พระพิฆเนศก็ได้หรือจะเป็นพระ แม่ลักษมีอันนี้ก็ขอพรเกี่ยวเรื่องของความรัก เกี่ยวเรื่องของโชคลาภอันนี้ก็ดีสำหรับชาวราศีเมษต้องบอกว่า เมตตาบารมีของครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือจะเป็นพระ ใดก็แล้วแต่ จะช่วยเสริมดวงเราจะช่วยหนุนดวงเราส่งให้ชาวราศีเมษเนี่ยเขาเรียกว่าพบแสงสว่าง ที่ผ่านมาชาวราศีนี้อาจจะต้องรู้สึกว่ามันอึดอัด เสียรู้มาหลายครั้ง ความรักมีแต่ความวุ่นวาย เจอใครเข้ามากี่รอบกี่รอบมันก็มีแต่ มีเมียแล้วจะไปจีบอีกทีแม่ก็เด็กเกินไปกลัวติดคุกว่าอาจารย์ นะเพราะฉะนั้นในเรื่องความรักมันเป็นเรื่องของจังหวะชีวิต อาจารย์บอกเลยว่าโลกใบนี้ยังไงก็ ทิ้งคำว่าโชค ชะตาไม่ได้ โชคลาภยังไงก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตเรา แต่หลายๆคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปหลายๆอย่างเชื่อเถอะว่าเราลิขิตไม่ได้เลย อาจารย์เลยอยากจะล่อแบบตูดใหญ่ๆเนี่ยแม่งลิขิตเลย ช่วยลิขิตหน่อย บางครั้งมันมันก็ไม่ได้ไง นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ ความรักเนี่ยสำหรับคนมีคู่นะอาจารย์บอกเลยว่าให้ระวัง ระวังเรื่องของคำพูดระวังเรื่องของการสื่อสาร ไพ่เดอะเดทขึ้นมาสามดาบขึ้นมา อะไรวะ แปดดาบขึ้นมาแบบเนี้ยบางครั้งบางคราวเราก็อยากจะพูดแต่เราก็กลัวจะเสียความรู้สึกหรือว่าเกิดการ ปะทะกันรุนแรงเกินไปนะเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจารย์แนะนำนะว่า อย่าใจร้อนอย่าวู่วาม เราอาจจะ แหมเหี้ยคันชิบหายคันปากว่ะ อยากจะพูดอยากจะด่าแม่งแล้วเกินไอ้ผัวเหี้ยคนนี้ ลองหลับมันก็หลับไม่ได้อาจารย์มันค้างคืนมาเลยยังไงให้มันผ่านสักคืนหนึ่ง จำไว้ว่าอารมณ์ของเราเนี่ยสุดท้ายแล้วจะ ขึ้นสูงขนาดไหนก็แล้วแต่มันก็จะกลับมาอุณหภูมิปกติจะเย็นเจี๊ยบขนาดไหนก็แล้วแต่ มันก็จะกลับมาอุณหภูมิปกติในเรื่องของอารมณ์เพราะฉะนั้น สุดท้ายแล้วรอคอยอีกสักหน่อยหนึ่งแทนที่เราจะพูดไปเลยโพล่งไปเลย อาจจะลองเย็นดูก่อนแล้วยิ่งสำหรับผู้ชายนะถ้าเมื่อไหร่ไฟกันเนี่ยถ้าผู้ชายนิ่งแล้วเดินหนีให้เขาเดินหนีไปก่อน คือเขาไม่อยากให้สถานการณ์มันแย่ไปกว่านั้นเขาอาจจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ แต่โดยทางกายภาพแล้วเนี่ย บอกเลยว่าผู้หญิงยังไงก็สู้พละกำลังของผู้ชายไม่ได้หรอก เพราะนั้นผู้ชายต้องเป็นฝ่ายปกป้องผู้หญิงแต่หลายๆครั้ง ผู้หญิงก็ใช้คำพูดรุนแรงเกินไป อย่างเช่น อ่ะไม่พูดดีกว่าเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของความรักอาจารย์ ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ของมีคมหรือว่าของแตก อะไรพวกนี้จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นสำหรับชาวราศีนี้ ถ้าอยากจะโชคดี อาจารย์แนะนำว่าคนใกล้ตัวเรานี่แหละ ทำความดีกับคนใกล้ตัวมากๆจะเป็นเสด็จพ่อเสด็จแม่หรือว่าครูบาอาจารย์คนที่มีพระคุณกับเรา อย่าไปมีความเชื่อแบบกะโหลกกะลาปัญญาอ่อน นะ ไม่ต้องมีหรอกไหว้ครูไม่ต้องนู่นตรงนี้มึงจะอเมริกาไปไหนไอ้เหี้ยนะเพราะฉะนั้น หลายๆท่านอาจจะดูสื่อโซเชียลมีเดียแล้วรู้สึกว่าทำไมโลกใบนี้มันบิดเบี้ยวไปหมดเลยว่าอาจารย์ ทำไมพระมีเมียได้แล้ววะสมัยเนี้ย แต่ผมเนี่ยยังสาวกาวอยู่เลยอาจารย์ แม่ชีวิตนี้จะไปยังไงต่อ หลายๆครั้งที่เราทำบุญหรือว่าทำความดี แต่เราก็ยังอยากจะได้บางสิ่งบางอย่างจากการที่เรากระทำนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการบุญเนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่า หลายๆท่านสนับสนุนให้พระมีเมีย หลายๆท่านสนับสนุนให้สีกามีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ถ้าท่านใด หมดหวังกับพระภิกษุ อาจารย์ขอร้อง อย่าเพิ่งหมดหวัง นะแต่การทำบุญด้วยสติลองคำนวณดูซิว่าเราจะมีวัดวาเยอะสักขนาดไหนถ้า หลักธรรมไม่ได้เอาออกมาใช้เลย ถึงแม้วัดวาจะสวยอลามมีทองคำมีแสงระยิบระยับแต่มันก็ไม่เท่ากับคำสอนที่พระพุทธเจ้าส่งมาโปรดพวกเราเพราะนั้นท่านใด อยากจะร่วมบุญกับอาจารย์เทพในโครงการวีลแชร์แห่งบุญในครั้งนี้ อาจารย์จะ ระดมเงินระดมทุนบุญเนี่ย ไปซื้อรถวีลแชร์ให้กับผู้ป่วยให้กับคนแก่ให้กับคนพิการ ที่โรงพยาบาลแหลมฉบัง อาจารย์ตั้งเป้าไว้หนึ่งร้อยคันได้ไม่ได้ไม่รู้แหละ แต่ลงมือทำแล้วเรื่องของ เป้าหมายก็คือเป้าหมายแต่ผลลัพธ์ที่จะไปถึง ก็ต้องอาศัยโชค ไม่รู้ว่าใครจะดูหรือว่าใครจะแชร์อาจารย์ก็ไม่ทราบได้แต่ทำเต็มที่แล้วเพราะฉะนั้นท่านใดอยากจะร่วมบุญอยากจะสมทบ อยากจะร่วมบริจาค รถวีลแชร์ให้กับ ผู้ป่วยณโรงพยาบาลแหลมฉบังก็ตามเบอร์บัญชีนี้ ชื่อสุพิชยาละวะเปารยะ อาจารย์ไม่ได้ไปจดทะเบียนเป็นสถาบันไม่ได้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิอะไรทั้งสิ้นก็เป็นหมอดูนี่แหละแล้วก็แค่อยากจะทำอะไรให้กับแผ่นดินนี้ แล้วบุญนี้ไม่ใช่บุญของอาจารย์เทพ อาจารย์เป็นคนที่ แค่สื่อสาร บอกบุญพวกเราจะทำก็ทำไม่ทำก็แล้วแต่ตามสบาย นะเพราะฉะนั้นการทำบุญไม่ต้องไปคาดหวังว่าเอ้ยโค้ชสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาตาตุขอให้ฉัน ขอให้ถูกหวยแล้ววันที่หนึ่งนะหนี้สินแม่งเยอะชิบหายเลย อะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าทำบุญกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าทำแล้วก็แล้วกัน สิ่งที่เราควรจะขอมากที่สุดคือขอให้คนที่เขา ไม่มี คนที่เขายังลำบากอยู่คนที่เขาไม่มีโอกาสเหมือน เราให้เขามีชีวิตดีขึ้นสักนิดนึงก็ถือว่าพวกเรา ได้บุญโขแล้วนะ สำหรับอาจารย์ต้องบอกว่าการทำบุญด้วย การทำบุญให้กับชีวิตอาจารย์ถือว่าเป็นบุญสูงสุดไม่ใช่วัตถุ ช่วยชีวิตคนป่วยช่วยชีวิตคนพิการคนเจ็บหรือจะเป็นสัตว์โลกที่มีชีวิตอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญสูงสุดสำหรับอาจารย์นี่คือความเชื่อของอาจารย์สังเกตมากว่าอาจารย์แทบจะไม่เคยชวนพวกเราเข้าวัด ถ้าอาจารย์โยงเข้าวัดนะแบบเนี้ยโอ้โหหาเงินเป็นล้าน แต่อันเนี้ยกระมิดกระเมียนไม่เป็นไรเราทำไปกันช้าๆไม่เป็นไรนะเอาเป็นว่าสำหรับท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินจงเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ ถ้าไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหน จงเปลี่ยนที่กระเป๋าสตางค์ รุ่นคลาสสิก หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ที่ราคา ที่ราคาส่วนที่เห็นอยู่ในตู้นี้เป็นรุ่นพรีเมียม สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย สำหรับกระเป๋าอาจารย์ ผ่านพิธีปลุกเสกมหาเทวพุทธาภิเษก หนังทุกใบนำเข้าจากประเทศอิตาลีนายช่าง ชั้นครูระดับประเทศเป็นคนตัดเย็บ กระเป๋าสตังค์เนี่ยที่อาจารย์ศึกษามาจากหนังสือเล่มนี้ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตังค์ใบเดียวเขาบอกเลยว่านี่คือบ้าน นี่คือที่อยู่อาศัย นี่คือโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเราจำไว้ว่ากระเป๋าสตังค์ยิ่งแพงยิ่งดีถ้าอยากประหยัดซื้อของแพงไปเลย อะไรอยากใช้นานๆซื้อของแพงใช้ไปเลย ก่อนที่จะพูดเรื่องกระเป๋ากันต่อ เข้าเรื่องโชคเรื่องลาภกันสักหน่อยหนึ่ง สำหรับบางท่านนึกไม่ออกว่าอาจารย์ไม่รู้จะเอาเลขไหนดีเอาเลขไอ้ไข่ไปเลย แล้วก็ท่านใดอยากจะ สนับสนุนอาจารย์นะอยากจะให้ค่าขนมอยากจะจัดน้ำจิ้มผ่านปุ่มขอบคุณอาจารย์ก็จะขอบคุณ เป็นล้นพ้น เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าอะไรบางอย่างให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของพระสงฆ์เนี่ยทำไมทำให้อาจารย์รู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมอาจารย์เทพมึงถึงมีทัศนคติแบบนี้ สามเจ็ดสี่ สามเจ็ดสี่จากไอ้เจ้าไข่ อาจารย์เคยเป็นเด็กบ้านนอกอยู่ที่อำเภออรัญญประเทศ ตำบลบ้านท่าข้ามตอนนั้นเนี่ย เขมรเนี่ยมันทะเลาะกันแล้วลูกระเบิดหลายๆครั้ง มันก็ข้ามฝั่งมาทางบ้านเรา สิ่งที่เห็นจนชินตาก็คือทหารชุดเขียว รถ จี เอ็ม ซี รถหุ้มเกาะรถถัง แล้วก็ตชดตชดเนี่ยถามว่าเห็นไหมคือเห็นปกติอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้เยอะแต่ถ้ามาเป็นกองทัพเนี่ยต้องบอกว่า เป็นทหาร หลายๆครั้งที่อาจารย์ต้องตื่นกลางดึกเพื่อจะหลบลูกระเบิดจากฝั่งเขมรที่มันหลงเข้ามา เช้าวันหนึ่งที่อาจารย์หลังจากตื่นขึ้นมาเนี่ย ไปหาบน้ำใส่ตุ่ม ให้ยาย ไปหั่น ไปตัด หยวกกล้วยไปตัดผักบุ้ง ในบึงมันก็จะมีน้ำอยู่ประมาณสัก เลยตัดเลยหัวเข่าอาจารย์มาตอนตอนที่อาจารย์อยู่ปหนึ่งอะนะ อยู่ประมาณนี้อาจารย์ก็มันมีมีดอยู่มีดอิโต้ปังตอเนี่ยก็ไปตัดตัดตัดใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าแล้วก็เอาไปหั่นเสร็จแล้วก็ไปต้มข้าวหมูแล้วก็ทำปรุงอาหารรสเลิศเลยเขาเรียกว่าแบบ luxury ให้หมูกินยายเลี้ยงหมูอยู่สามตัว หลังจากที่ทำกิจกรรมเหล่านั้นเสร็จอาจารย์ก็แต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนขณะที่เดินไปเนี่ยผ่านโค้ง บ้านตะสุกไปซ้ายมือจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะทางเข้าวัดอะโดมหรืออะไร เอออันนั้นน่ะอาจารย์ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปมันสามารถที่จะทะลุเข้าไปที่โรงเรียนได้ อาจารย์ก็เดินผ่านกุฏิของหลวงตาลือ อาจารย์เนี่ยก็เป็นคนคนหนึ่งที่ไปลงเทียนในวันเข้าพรรษาวันอะไรพวกเนี้ยที่เกี่ยวกับศาสนาพุทธเนี่ยอาจารย์ก็เข้าไปตั้งแต่เด็กๆแล้วช่วงเรียนมัธยมเนี่ยอาจารย์ก็จะไปเรียนพุทธศาสนา ที่วัดทัดทองทุกวันอาทิตย์เลย พอให้ไปเรียนถามเข้าไหม ไม่เลยนะไม่เข้าหัวเลย ก็ขณะที่เดินไปเนี่ยก็ไปเห็นหลวงตาลือ กับแม่ของเพื่อนอาจารย์เนี่ยก็คือผู้หญิง เพื่อนอาจารย์ชื่อว่ามาลี เห็นพระกับผู้หญิงอยู่บ้านหลังเดียวกันอาจารย์ก็รู้สึกตะขิดตะขวงใจว่าเฮ้ยไอ้เหี้ย มันมันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะไอ้ห่าตอนที่เรารู้มาเนี่ยเขาบอกว่า พระกับผู้หญิงเนี่ยมันโดนกันไม่ได้นะมันบาปนะ มันปาราชิกนะ แล้วอาจารย์ดูแล้วทรงเนี่ยมันอยู่เหมือนครอบครัวเลยมีพ่อมีแม่มีลูกมาลีก็ไปเรียน ห้องเดียวกับอาจารย์ ตั้งแต่นั้นแหละอาจารย์เลยรู้สึกว่า ไม่ได้ถึงกับหมดศรัทธาแต่รู้สึกว่ามัน มันไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่แต่ถามอาจารย์แล้วมึงเชื่ออะไรไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่เชื่อพระสงฆ์มึงเชื่ออะไรอาจารย์บอกไปแล้วว่าอาจารย์เชื่อในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้ส่งหลักคำสอนมาให้ดูยากดูเย็นขนาดนั้น มันมีความเรียบง่ายความกตัญญูความซื่อสัตย์การไม่ทำลายชีวิตการไม่พูดการไม่เบียดเบียนกันมันไม่มีอะไรเยอะเลย ไอ้ร้อยร้อยข้อพันพันข้อจริงๆแล้วมันมีอยู่ไม่เกินสิบข้อที่มันต้องใช้กันจนตลอดชีวิต นะเพราะฉะนั้นทำไมอาจารย์เทพถึงไม่ค่อยจะ อะไรกับพระสักเท่าไหร่ก็นี่แหละคือเหตุการณ์ที่ทำให้อาจารย์รู้สึกว่า ไม่ค่อยได้พาพวกเราเข้าวัด ถ้าอาจารย์มีจิตที่แบบแม่ไปโยงตัวเองกับวัดนะอาจารย์รวยไปแล้วแล้วก็คิดเฮี้ยหน่อยนะ ยังไงก็มาเพราะคนจะศรัทธา วัดมากกว่าเพราะเชื่อว่าจะได้ขึ้นสวรรค์ นะเดี๋ยวบอกอีกสักนิดหนึ่งสำหรับเรื่องของกระเป๋ามันมีกฎอยู่สองกฎ กฎแรกคือกฎคูณสองร้อยให้เอาราคากระเป๋าที่เราจะซื้อเนี่ย คูณสองร้อยเข้าไปนั่นคือรายได้ต่อปีที่เราจะได้ แล้วอีกหนึ่งข้อก็คือเรื่องของรูปทรงของกระเป๋าต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้เท่านั้นถึงจะดีอาจารย์ต้องขอให้ชาวราศีเมษขอให้พลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาประจำตัว บารมีครูบาอาจารย์ผลบุญแห่งกุศลที่ได้สร้างมาตั้งแต่ชาติปางก่อนชาตินี้หรือว่าอดีตชาติ ขอให้ส่งผลให้ประตูแห่งโชคชะตาชาวราศีเมษ พบแต่ความสำเร็จมีเงินล้าน <coughs> ที่รักขา